ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูประจำวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวานะครับ ก็เป็นรายปักษ์นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นการเอาโหราศาสตร์นะครับ จากราศีที่เดินอยู่จริง พยากรณ์กันจริง ดาวดวงเดิมจริงนะครับ เป็นยังไงดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับนะ แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูมาขยายเข้าไปอีกนะครับ สิ่งไหนที่ดีก็ลองดูซิว่าไพ่อยากจะช่วยเตือนอะไรให้ดียิ่งขึ้น สิ่งไหนแย่ สิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าไม่โอเค ก็ดูซิว่าทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาได้บ้างนะครับนะ เอาละก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็จะรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้นะครับนะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชาวราศีธนูเนี่ยก็จะมีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีนะครับ นะแล้วก็อีกเรือนหนึ่งนะครับนะในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์เพื่อนฝูงนะเอาละตอนนี้วิ่งเข้ามาอยู่ในราศีกุมนั่นก็หมายความว่าตัวเราเองจะประสบผลสำเร็จได้เนี่ยก็คือเกี่ยวเรื่องของ connection ลักษณะต่างๆนะครับนะเดี๋ยวดูซิว่าไพ่เนี่ยนะครับอยากจะเตือนอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องของ connection ของเราการติดต่อโอเคนะคือไพ่เนี่ยได้ไพ่จันทรานะครับนะเป็นไพ่ที่ที่ตัวของเราเองเนี่ยจะต้องยืดหยุ่นนะครับนะทำอะไรบางครั้งจะตามใจตัวเองไม่ได้ ถ้าเราตามใจตัวเองหรือคิดตัวเองเป็นศูนย์กลางอะไรยังไงเนี่ยนะครับมันก็จะนำภัยมาให้เราในภายภาคหน้านะครับนะเพราะไพ่เนี้ยบอกได้เลยว่าคุณจะต้องยืดหยุ่นแล้วคุณก็ต้องตามสถานการณ์ให้เป็นนะครับนะให้ดูในเรื่องของผลประโยชน์ที่เราพึงจะได้รับดีกว่านะครับการที่เราเข้าไปเจอคนหมู่มากแน่นอนเราต้องเจอคนที่มีทั้งดีและก็ไม่ดีเนี่ยแหละและทีนี้เนี่ยเราบางครั้งเราเจอคนที่ เอ่อเราไม่ค่อยชอบอ่ะแต่เขามีผลประโยชน์ที่จะทำให้เราเนี่ยประสบผลสำเร็จได้เนี่ยบางทีเราก็อาจจะต้องหยุดคิดนิดนึงนะครับนะก็คือต้องอยู่ให้เป็นนั่นแหละนะครับนะก็ดูของหลักเหตุผลเป็นส่วนใหญ่นะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็ต้องบอกเป็นพระเอกเลยนะครับนะสำหรับชาวราศีธนูนะครับนะก็คือท่านจะเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบหกเนี่ยแหละหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเวลา สิบนาฬิกายี่สิบสอง เหมือนเหมือนแบบว่าเออเขาเรียกว่าไงเนี่ยเป็นคนที่มีโอกาสมากเป็นคนที่มีความสำเร็จ สูงมีโอกาสมีชื่อเสียงนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราดูซิว่าไพ่อยากจะ บอกเรื่องอะไรนะครับเตือนเรื่องอะไรสำหรับชาวราศีธนูให้มันดียิ่งยิ่งขึ้น โอเคนะครับนะแน่นอนคุณอย่าเหลิง นะครับไพ่นี้เป็นไพ่ที่ เขาเรียกว่าเป็นไพ่รับมือยากเป็นไพ่ที่อึดอัดแล้วก็เป็นไพ่ที่ ตัวของเราเองเนี่ยนะครับนะถ้าเกิดว่าเราทำทำแบบนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะหรือเป็นนิสัยที่คนหมู่มากไม่ชอบเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วนะจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยวาสนาเรามีปัญหา เพราะการที่สุภาพมาทับลักษณ์เนี่ยแน่นอนตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่มีโอกาสมากอะไรต่างๆแต่ทีนี้เราบังเอิญทำตัวหยิ่งอย่างเงี้ย ทำตัวไม่น่ารักทำตัวอะไรเงี้ยระวังนะครับจะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะอันนี้ต้องระมัดระวังก็คือค่อนข้างที่ต้องมีจิตวิทยานิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีธนูเพราะว่าได้ทุลคาการีมาเนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะยิงเข้าถึงยากถ้าเราทำนิสัยแบบนี้คนก็จะห่างจากเราคนที่จะช่วยเหลือเราเนี่ยเขาก็จะละอาเราได้เหมือนกันนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอังคารเนาะดาวอังคารเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเนี่ยเราจะเรียกว่าภพนะครับปุตตะบุตรบริวารตกภพวินาศนะนั่นก็หมายความว่าก็ อาจจะต้องมีการปรับทัศนคตินะครับของบุตรของหลานหน่อยนะครับเกี่ยวเรื่องของการทำงานบริหารงานลักษณะต่างๆถึงจะดีนะครับส่วนในเรือนพิจิกอันนี้ดีอยู่แล้ววินาศเป็นเกษตรก็สามารถ เคลียร์ปัญหาทุกอย่างได้นะครับนะผ่านพ้นได้อย่างสบายนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรเกี่ยวเรื่องของบุตรหลานของเราซิว่าทำยังไงถึงจะโอเคยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นเนี่ยแหละเนี่ยไพ่ก็บอกเลยเนี่ยใจตัญญามหาปภูเนี่ย คือปัญหาก็คือบุตรบริวารลูกน้องเนี่ยไม่เอาใจใส่เกี่ยวเรื่องของการงานเนี่ย การงานระบบงานอะไรต่างๆไม่ใส่ใจไม่ห่วงใยอะไรประมาณนี้แล้วมันจะทำให้คุณเองเนี่ยเสียหายเกี่ยวในเรื่องของการงานระบบงานในลักษณะต่างๆนะอันนี้ต้องระมัดระวังก็ต้องต้องเทรนน่ะต้องบอกต้องกล่าวกันต้องเตือนในลักษณะต่างๆก็ต้องใช้กฎอ่ะเขาเรียกว่ากฎระเบียบเนี่ยมามาควบคุมนะครับนะบางทีเขาอาจจะไม่เชื่อในตัวบุคคลนะแต่ถ้าเกิดกฎเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเงี้ยเขาจะทำอะไรเขาก็ต้องระมัดระวังเนี่ยไพ่เนี่ยเราเจอคนที่เอ่อไม่สนใจอ่ะนะครับไม่มีความรับผิดชอบกับการงานอะไรของเราเนี่ยอันนี้ก็ถ้าเจอคนลักษณะประมาณนี้ก็ต้องเรียกเข้ามาตักเตือนหน่อยนะเพราะว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันก็จะเอ่อมีปัญหาได้เหมือนกันนะเผลอๆเดี๋ยวพาคนอื่นเกเรไปด้วยอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับนะเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระพุธ นะครับ ดาวพระพุธเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองในราศีเมถุนมาทับลัคนาอันนี้ให้ผลดีเลยและท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าการงานการกระทำความรับผิดชอบมาทับลักอันนี้ก็ดีเลยก็จะประสบผลสำเร็จเรื่องความรักและก็จะประสบผลสำเร็จเรื่องการงานเป็นอย่างดีเดี๋ยวดูซินะครับนะว่าไพ่อยากจะเสริมยังไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้น นะครับโอเคได้ไพ่วามนานะครับนะคือไพ่นี้เนี่ยก็ต้องบอกเป็นไพ่ที่ เอ่อถ้าความรักหรือการงานคุณจะประสบสำเร็จหนึ่งเลยนะคุณอย่าเปรียบเทียบคน นะครับนะคุณอย่าเปรียบเทียบว่าเออ คนนี้ดีนะกอไก่ดีดีกว่าขอไข่ขอไข่ดีกว่าคอไข่อย่าไปเปรียบเทียบ นะครับเพราะมันจะทำให้ระบบงานเนี่ยเสียหายนะครับแล้วคุณก็อย่าปรามาสคนอื่นนะครับนะในลักษณะต่างๆนะเพราะว่าคือไพ่นี้เป็นไพ่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเป็นไพ่ถูกถูกคนอื่นเขาดูถูกอ่ะ หรือถูกคนอื่นเขาปรามาสอ่ะนะครับในทางตรงกันข้ามถ้าเราจะให้ความรักเราดีการงานเราดีเราอย่าไปปรามาสใครอย่าไปดูถูกใครแล้วก็ใช้งานคนเนี่ยนะครับให้ถูกกับ งาน นะครับให้ถูกกับสายงานใครมีความสามารถอะไรก็งัดมาเค้นมาตามสายงานนั้นอะไรประมาณนี้แล้วลืมในเรื่องของไอ้นี่ไปเลยนะครับนะในเรื่องของ เอ่อเด็กเส้นนะลืมไปในเรื่องของคนที่ เอ่อเขาเรียกไม่มีความรู้จริงก็อย่ามาใช้งานบางทีเป็นพวกลักษณะเด็กฝากอะ งานไม่ได้เกี่ยวกับสายงานนี้เลยไม่ได้เกี่ยวกับระบบนี้เลยเนี่ยนะครับนะแต่มาฝากงานเราเงี้ยระบบมันก็พังเด็กมันก็ไม่ได้นะครับเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับก็คือใช้คนเนี่ยให้ถูกกับงานนะครับอย่างนี้ดีกว่านะรวมทั้งเรื่องของความรักด้วยนะครับนะในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของการให้โอกาสคนด้วยนะครับนะบางครั้งเราเจอคนปุ๊บเห็นรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้เรื่องไม่เอาอะไรเงี้ยแต่เขาอาจจะเป็นผ้าคีริ้วห่อทองก็ได้นะครับนะคุณเขาอาจจะมีดีอะไรที่มันซ่อน อยู่ข้างในก็ได้นะที่ทำให้คุณเองเนี่ยมีความสุขไปตลอดชีวิตก็ได้นะครับนะเราอย่าเพิ่งมองเห็นรูปลักษณ์ภายนอกแล้วเราก็ปฏิเสธเลยนะครับเราก็ต้องให้โอกาสเขาให้โอกาสเราเหมือนกันนะครับนะเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระศุกร์นะครับนะ ดาวพระศุกร์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะในราศีตุล แล้วท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริในราศีพฤษภนะครับอันนี้วิ่งเข้าอยู่ในเรือนการเงินแน่นอนนะลาภะไปกระดุมพระอันนี้ส่งผลเนี่ยให้เราประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินนะครับคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแต่ก็ต้องมีการวางแผนดีๆนะเพราะคำว่าอริวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยบางทีมันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าไพ่เนี่ยอยากจะเสริมเติมแต่งจะบอกยังไงเราให้เราเฮงอภิมหาเฮง นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคนะครับนะก็ต้องบอกว่าได้ไพ่ วรุณนะ นะครับไพ่วรุณการเงินการทองของเราเองเนี่ยจะประสบผลสำเร็จเนี่ยเราจะต้องมีการประสานประโยชน์ในลักษณะต่างๆนะเราต้องมีการเข้าหาคนนะครับบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเราจะร่วมงานกับใครบางคนเราอาจจะมีความรู้สึกเราไม่ชอบมันก็ไม่ได้มันก็ต้องฝืนใจทำแหละนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของงานบางทีเราไปเสนองานไปเสนอโปรเจกต์นะครับไปติดต่อนู่นนี่นั่นนะครับมันก็จะมีร้านที่เราชอบร้านที่เราไม่ชอบอะไรประมาณนี้แต่ให้มองในเรื่องของผลประโยชน์นะครับนะบางทีร้านที่เราไม่ชอบเนี่ยราคาต้นทุนมันถูกอ่ะ ฝาตั้งเยอะอะ <laughs> อะไรเงี้ยแล้วเรามาถือทิฐินู่นนี่นั่นมันก็ไม่ได้นะก็ต้องคิดว่างานก็คืองานนะครับนะแล้วก็ประสานประโยชน์ในลักษณะต่างๆเนี่ยก็จะทำให้คุณเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จนะครับในเกี่ยวเรื่องของลาภผลเงินทองงอกเงยในลักษณะต่างๆนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วถ้าเกิดในเรือนของอริเนี่ยแปลว่าอริวิ่งเข้ามาอยู่ในกระดุมกระดุมพระนะก็มีเหตุเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองลักษณะต่างๆเนี่ยนะอันนี้ก็เขาเรียกเป็นลักษณะปณีประนอมนะถ้าเราเป็นหนี้เป็นสินอะไรใครยังไงเนี่ยก็ ก็ก็คุยกับเขานะครับนะก็ลองขอคำปรึกษาว่าเออเนี่ยผมติดขัดเรื่องนี้นะพอจะช่วยเหลืออะไรยังไงได้บ้าง นะครับนะอะไรประมาณนี้ก็ก็ต้องเข้าหาแบบ นอบน้อมอ่ะต้องคุยกันต้องอะไรกันอะไรประมาณนี้ถึงจะช่วยได้นะครับอย่างน้อยเนี่ย เออเขาก็รู้ว่าสถานการณ์เราเป็นยังไงนะบางทีอาจจะไม่ได้หรอกแต่เขารู้ว่าเออเฮ้ยเราอยู่ในสภาวะแย่นะเขาจะได้รู้สถานการณ์เนี่ยไม่ใช่ว่าโหอยู่ดีเราหายไปเลยอย่างเงี้ยนะก็มันก็จะมีปัญหาได้นะครับนะเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระเสาร์เนาะ ดาวพระเสาร์นี่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินการเงินเป็นเกษตรอยู่แล้วอันนี้ถือว่าดีนะ การเงินเป็นเกษตรนี่คือเอ่อเกี่ยวเรื่องของการเงินคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะก็มีความสำเร็จเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวดูซิว่าไพ่อยากจะเตือนเรื่องอะไร โอ้โคนันทิอันนี้ดีเลยนะครับนะก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับนะไพ่โคนันทิเนี่ยก็กำลังพาพระศิวะไปแต่งงานกับพระแม่อุณาอุมาเทวีนั่นหมายถึงว่าตัวของคุณเองเนี่ยการเงินการทองของคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะลื่นไหลนะการเงินการทองของคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในหลายๆอย่างที่เกิดจาก ในลักษณะของการงานได้ส่วนหนึ่งนะแล้วก็มีความสำเร็จเกี่ยวในเรื่องของลาภผลโชคลาภนะครับส่วนหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะถือว่าดีนะครับนะไม่มีอะไรให้ขัดข้องเกี่ยวเรื่องของการเงินเป็นไพ่ที่น่ายินดีนะครับเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึงนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมเราจะเรียกว่าภพสหชะสหชะไปอริเนี่ยมันแปลว่าเอ่อการเดินทางขัดข้อง เพื่อนฝูงไม่จริงใจสังคมให้โทษนะครับเดี๋ยวเราดูซิว่า จะป้องกันยังไงเกี่ยวเรื่องตรงนี้นะครับนะ เอาละ นะครับได้ไพ่ สกันดะเนาะก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับนะไพ่เนี้ยนะจริงๆไพ่สกันดะเนี่ยเป็นไพ่ที่รักความเจริญก้าวหน้า นะแสวงหาความเจริญก้าวหน้านะครับตัวเองกำลังนั่งนกยุงนะไปทำภารกิจบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ได้พระพิฆเนศท่านประทานพรช่วยลักษณะต่างๆนะแต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า การเดินทางหรืออะไรก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับนะ ต่างๆให้ระมัดระวังแล้วก็ เอ่อเวลาไปสังคมใหม่ไปมิตรใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราเช็คดูดีๆนะครับนะว่าไอ้ที่ที่เราไปเนี่ย เอ่อให้คุณกับดวงชะตาเราไหมเช่นเราอาจจะเป็นคนที่อาจจะไม่เหมาะกับกลุ่มนี้ก็ได้นะถ้าเราเป็นอย่างนี้เนี่ยเราต้องประเมินให้ออกนะครับนะแล้วลองดูลองปรับตัวก่อน ถ้าเราปรับตัวเข้ากับกลุ่มนี้ได้อะไรได้ก็มีปัญหานะครับนะก็ก็ดำเนินไปแต่ถ้าเกิดมันโหเราไปแล้วเรามีความรู้สึกโหจริตไม่ถูกเลยนะอะไรก็ไม่ไม่ไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้คุณต้องถอยให้เป็นแล้วล่ะคุณต้อง ต้องต้องคิดแล้วว่าคุณจะทำยังไงนะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะอึดอัดนะครับนะในลักษณะต่างๆเลยนะเวลาสหชาอริเนี่ยมันจะอึดอัดนะครับนะแต่ทีนี้เราไปรักความก้าวหน้าไงแล้วเราไปอยู่ที่เขาไปมากดเราอย่างเงี้ยแล้วเราจะอยู่ได้ยังไงใช่ไหมนะก็ขั้นแรกก็ปรับตัวก่อนนะนะครับนะถ้าปรับไม่ได้ก็ต้องค่อยคิดพิจารณาหาทางออกกันต่อไป นะครับเอาละนะครับนะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูดาวพระเกตุกันนิดนึงนะครับนะ ดาวพระเกตุเองเนี่ยท่านไปอยู่ในภพ เมถุนนะครับในเรือนเมถุนเนี่ยแล้วก็ไปกระตุ้นให้ดาวพระพุธเองทำงานได้อย่างดีก็แปลว่าคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับนะเป็นอย่างดีเกี่ยวในเรื่องของคู่ครอง นะครับนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ที่ถูกอกถูกใจแหละนะครับแล้วก็คู่ก็ตามอกตามใจเราด้วยนะครับก็ถือว่าถือว่าดีนะไปกระตุ้นดีนะรวมทั้งคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาด้วยนะแต่ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะว่าเออเกี่ยวเรื่องของความรักนะให้เจริญก้าวหน้าดูซิ โอเคได้ไพ่ยมุนาเทวีนะครับตัวของเราเองเนี่ยนะครับนะก็มีเกณฑ์ที่จะเเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับเนี่ยไพ่นี้เป็นไพ่มิตรภาพนะเป็นไพ่ที่มีความเอื้ออาทรต่อกันนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดความรักของคุณเนี่ย นะครับใครเข้ามาในช่วงนี้นะครับนะถ้าเกิดคนไหนเนี่ยที่คุณมีความรู้สึกว่าเเขาเข้าใจคุณมีความเอื้ออาทรต่อกันมีมิตรภาพที่ดีต่อกันเนี่ยคุณก็สามารถคบค้ากันได้นะนะครับเพราะไพ่เนี้ย ท่านยมุนาเทวีเนี่ยท่านเป็นแม่น้ำสายรองจากพระแม่คงคานะครับแต่ท่านไม่มีพวกสิ่งปฏิกูลเหมือนกับพระแม่คงคานะที่เอาเอาสิ่งต่างๆไปลอยตามความเชื่อนะท่านท่านถือว่าท่านอยู่แบบโอเคนะดีนั่นหมายถึงว่าถ้าตัวเราเองเนี่ยจะมีใครสักคนหนึ่งมีแฟนมีอะไรเงี้ยเราก็ดูคนที่เข้าอกเข้าใจกันมีเมตตาให้กันมีความปรารถนาดีให้กันเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าจะถูกโฉลกนะครับนะในช่วงของเดือนนี้นะครับนะเอาละนะครับนะหลังจากนั้นนะครับดาวพระเกตุ ท่านก็จะย้ายเข้าไปนะครับนะในราศีพฤษภนะไปกระตุ้นให้พระเกตุเนี่ย ไป ทำให้ดาวพระศุกร์ทำงานนะ ก็จะส่งผลเนี่ยนะครับนะให้ตัวเราเองเนี่ยนะครับเกี่ยวในเรื่องของหนี้สินเกี่ยวเรื่องของเอ่อการเงินการทองนะครับนะก็ก็อาจจะมีปัญหาได้นะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะหาทางออกเกี่ยวเรื่องของหนี้สินนะหรือเกี่ยวในเรื่องของอุปสรรคต่างๆเกี่ยวเรื่องของการเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูซินะครับไพ่จะเตือนว่าไงโอเคนะครับนะไพ่วรูหะนะครับ คือ คือมัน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 หมายความว่าเราต้องต้องทำให้มันมากขึ้นนะ นะคือบางทีเรามีหนี้มีสินใช่ไหมนะครับเราก็ต้องหาช่องทางอ่ะ นะทำให้มันมากขึ้นกว่ากว่าเดิมนะครับสมมุติว่าเอ่อเราเองทำงานหนึ่งอย่างใช่ไหมเราก็ต้องหางานอีกหนึ่งอย่างเป็นสองอย่างสามอย่างอะไรก็ได้ให้มันพอกับค่าใช้จ่ายที่เรา เราติดเขาอะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะไพ่นี้เป็นไพ่วรูหะ ไพ่วรูหะเนี่ยไปหาตำรานะครับให้พระพรหมที่ถูกมารขโมยไปจนสุดท้ายเจอนะครับนั่นหมายถึงว่า ตัวคุณเองเนี่ยถ้าลองคิดจะทำอะไรยังไงเนี่ยเพื่อเป้าหมายที่คุณมีเนี่ยมันจะสามารถผ่านพ้นไปได้ถ้าคุณตั้งเป้าหมายว่าหนี้สินเนี่ยคุณก็พยายามทำหารายได้ต่างๆเข้ามาเดี๋ยวหนี้สินคุณก็จะหมดนะครับนะไม่ว่าคุณคิดอ่านการอะไรขอให้ตั้งใจทำนะครับมันก็จะทำให้คุณเองเนี่ยนะครับมีอิสระของด้านการเงินได้อย่างสุดยอดนะถือว่าผ่านเลยนะครับนะก็คือตั้งต้องตั้งใจนั่นแหละครับนะครับนะเอาละนะครับนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตเก้านะครับนะจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะยินดีเป็นอย่างมากเลยนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนารวยๆเฮงเฮงปังๆนะครับผมเกตเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปีห้าสิบจนถึงปัจจุบันหกสิบสี่ก็ล่อไปสิบสี่ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่สองราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีกหกร้อยหกสิบนะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่าหกร้อยหกสิบนะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้านะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ